เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story วันนี้ผมอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
ครับ คุณวิษณุนุ่นทองครับ
ครับ แม้วันนี้เราพักประเด็นร้อนทางการเมืองไว้ก่อนนะ เราเข้ามาโฟกัสกันเรื่องของมาตรการทางด้านเศรษฐกิจนะครับว่ารัฐบาลวันนี้ก็มีแนวทาง
ครับผม
ปรับนะครับแล้วก็มาตรการความคืบหน้าของนโยบายของรัฐบาลพอสมควรนะครับโดยเฉพาะการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะหรือสบส.วันนี้ก็มีมาตรการ
ครับผม
ชิมช้อปใช้เปลี่ยนมาเป็น ช้อปดีมีคืนมีอะไรมีรายละเอียดยังไงช็อปยังไงให้มีคืนได้คืนภาษีสูงสุดเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยก็จะมาอธิบายให้เห็นภาพนะครับแต่ว่า
ครับผม ครับผม ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตรงนั้นนะครับวันนี้ก็มี พระราช มีการโปรดเกล้านะครับ
ครับผม
พรบนะครับพระราชบัญญัตินะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 มูลค่า
ครับผม
3.2 ล้านล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ย
ก็
ใครที่เป็นห่วง
ถือเป็นข่าวดี
ถือเป็นข่าวดีที่จะทำให้ โครงการต่างๆนะเศรษฐกิจของเราก็เดินหน้าต่อไปแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เราตั้งกันวันนี้ก็คือว่า
ครับ ครับผม
มาตรการรัฐบาลตอนนี้เยอะแยะไปหมดนะ มันมาตรการซ้อนมาตรการจนหลายคนก็มึนงงเราก็บอกว่านี่คือเป็น
ใช่ครับ มึนงง
สูตร การแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่แบบอลเวงพอสมควรแต่ว่าอลเวงยังไงคุณเกียรติศักดิ์วันนี้สบส.นะหมายถึงว่าศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะศูนย์นี้นี่เขาใช้ทำหน้าที่แทนครม.เศรษฐกิจไปแล้วใช่ไหมคุณเกียรติศักดิ์
ครับ ครับผม ถูกต้องครับ ครม.เศรษฐกิจไม่มีแล้วครับ ก็คือศูนย์เนี้ยก็คือเป็นครม.เศรษฐกิจไกลๆครับผม แล้วก็เรื่องที่ผ่านศูนย์นี้ก็จะเข้าครม.แล้วก็จะมีผลบังคับใช้
ครับ
ครับผม
ความน่าสนใจวันนี้นะคุณเกียรติศักดิ์นะ
ครับ ครับ
เอาว่าสบสมีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรบ้างวันนี้คุณเกียรติศักดิ์
ครับก็มีมติกระตุ้นเรื่องการบริโภคเพิ่มเติมนะครับก็อย่างที่คุณวิษณุว่าไปก็คือมีการเคาะมาตรการเพิ่มมาอีกหนึ่งมาตรการก็คือมาตรการชิมช้อปใช้เดิมนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็นช้อปดีมีคืน
ครับ
นะครับผมก็ให้ไปซื้อของได้ในร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี ต้องเน้นย้ำว่าอยู่ในระบบภาษีนะครับ
ครับ
คือไปซื้อได้ 30,000 บาทนะครับจะเริ่มปลายตุลานี้ไปจนถึงสิ้นธันวา ครับ
ครับ
ก็คือต้องซื้อภายในก่อนสิ้นปีพูดง่ายๆจะเริ่มตุลานี้เพราะว่าเดี๋ยวมาตรการนี้ต้องเข้าครม.คุณวิษณุก็ซื้อ 30,000 บาทก็ไปหักลดหย่อนภาษีได้ในปีหน้านะครับผม
ไปซื้อจากห้างร้านปกติถูกไหมครับ
ถูกต้องครับห้างสรรพ
ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นถูกไหม
ไม่ต้องไม่ถูกต้องครับไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าปกตินี่เลยครับก็ซื้อไปในห้างครับผมก็ซื้อได้หมดนะครับของทุกอย่างนะครับยกเว้น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่แค่นั้นเองหลักๆนะครับก็เหมือนกับชิมช้อปใช้ที่ผ่านมา
ครับ
เหมือนกับ ช็อปช่วยชาติที่ผ่านมาครับไม่ขอโทษไม่ใช่ชิมช้อปใช้ช็อปช่วยชาติที่ผ่านมานะครับก็คือซื้อได้หมดนะครับ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของแพงขนาดไหนซื้อได้หมดครับ
อันนี้เพื่อไปลดหย่อนภาษีปีหน้าใช่ไหม
ไม่ได้จำกัด ถูกต้องครับ
ครับ
เป็นเงินได้เป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้ที่ว่าจะยื่นแบบภาษีในปีหน้าก็คือพูดง่ายๆก็เดือนมกราถึงเดือนมีนาก็จะใช้สิทธิ์เนี้ยไปหักลดหย่อนภาษีได้
ครับ
นะครับผมครับผม ก็เป็นมาตรการเพิ่มขึ้นมาเดิมเนี่ยช็อปช่วยชาติเนี่ยจะ 15,000แต่อันนี้ให้
ครับ
30,000 ปีนี้ให้ 30,000
ให้ 30,000 เลยให้เก็บไว้ได้เลยแล้วต้องเริ่ม23
นะครับผม
ตุลา
ครับ
ถึง
เริ่ม ครับผมถึงสิ้นเดือนธันวา
ครับ
ครับผม ก็คาดว่านะครับจะมีคนไปใช้สิทธิ์ประมาณ 3.7 ล้านถึง 4 ล้านคน นะครับผม
ครับ
ก็มีการคำนวณว่าถ้าซื้อของ 30,000 ทุกคนซื้อของ 30,000 หมดเนี่ยก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้าไปในระบบเศรษฐกิจประมาณ 120,000 ล้าน นะครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้ตัวเลขของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงานและรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงคลังก็ลงมาร่วมแถลงด้วย
ครับ
คุณพัฒนพงศ์ก็บอกว่ามี อาจจะมีเงินเข้าไปหมุนเวียนในมาตรการนี้120,000 ล้าน
ครับ
นะฮะแต่ในศูนย์ในเอกสารที่ศูนย์ประชุมกันเนี่ยทางที่กระทรวงคลังทำรายงานมาบอก 55,000
ครับ
ตัวเลขไม่ตรงกันนะครับ
ตัวเลขไม่ตรงกันอีกครับ
คุณสุรพงศ์บอก ตัวเลขไม่ตรงกันอีกคุณสุรพงศ์บอกให้เชื่อผม ผมใหญ่กว่าก็โอเคครับก็
เอาเขาพูดกันอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนี้
ใช่ครับผมก็ยังงงนะครับผมก็กำลังถามว่าเอ๊ะมันจะมี 120,000จริงเหรอ ตัวเลขก็ไม่ตรงกัน 15,000 15,000ครับก็คุณแม่พงศ์บอกว่า 120,000
อ่ะเอาอย่างนี้ทีหนึ่งนะเรื่องการลดหย่อนนะเอาที่จะใช้ลดหย่อนภาษีนะช้อปดีมีใช้เนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับผม ครับ ครับผม
คุณเนี่ยไปซื้อ รายการสินค้าได้เกือบทั้งหมดยกเว้น1สุราเบียร์ไวน์ไม่ได้
ครับผม ไม่ได้ครับ
ยาสูบไม่ได้น้ำมันไม่ได้ก๊าซเติมรถยนต์ไม่ได้ค่าซื้อรถยนต์ไม่ได้รถจักรยานยนต์และเรือก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ยาสูบไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ได้ครับแล้วก็
ซื้อหนังสือพิมพ์นิตยสารซื้ออะไรพวกนี้ไม่ได้
ครับผม
ค่าบริการจัดนำเที่ยวต่างๆที่จ่ายไปก็ไม่ได้
ไม่ได้โรงแรมค่าโรงแรม
ค่าบริการที่ค่าโรงแรม
ครับผม
ได้ไหมโรงแรม
ค่าโรงแรมไม่น่าจะได้ครับตอนนี้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ นี่ครับเอาฟังไว้ดีๆนะครับเราไปซื้อของอะไรก็ตามนะครับขอใบเสร็จไว้เตรียมไว้นะครับก็ลดได้
ครับผม ครับ แล้วก็ต้อง
30,000 บาทนะครับ
30,000 บาทครับก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเน้นย้ำว่าต้องใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับเวลาไปซื้อของจะต้องไม่ลืมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าการซื้อ 30,000 บาทไม่ใช่ว่าไปลดภาษีจะเป็นจำนวน 30,000 บาทนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นรายจ่ายที่จะเอาไปลดภาษี นะครับก็คิดง่ายๆว่าถ้าคุณวิษณุเสียภาษีอยู่ 5% ของ 30,000 บาทก็คือคุณวิษณุก็จะได้ 1,500 ถ้าคุณวิษณุเสียภาษี
ครับ
อยู่ เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง 10% ก็จะได้ 3,000
ครับ
15 ก็ได้ 4,500 ก็บวกขึ้นไปนะครับก็แล้วแต่ครับ
ครับ
ตอนนี้ประเด็นที่เราตั้งไว้ก็โอเคกันนะครับอัน มาตรการ ช้อปดี ช้อปดีมีคืนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เราตั้งหัวข้อไว้ว่ามันซ้ำซ้อน เพราะว่ามันไปซ้ำซ้อนกับว่าที่เราตั้งไว้ก็คือว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลมีมาตรการคนละครึ่ง คุณวิษณุจำได้ใช่ไหมครับที่เป็นการร่วมจ่ายซื้อของ
อืม ครับ ครับ ครับ
3,000 บาทไม่เกิน 3,000 บาทก็จะเริ่มตุลานี้เหมือนกันเดี๋ยว
ก็คนละครึ่งอันนั้นคือคนละครึ่ง
16,000 คนละครึ่งคนละครึ่งอันนั้นต้องซื้อในร้านค้าเล็กๆถูกไหมครับแสนกว่าล้าน
ครับครับ
200,000 ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นการจ่ายคนละครึ่ง ครับผม
ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอันนั้น
ลงทะเบียนยังนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของร้านค้ากำลังลงทะเบียนอยู่เว็บไซต์เปิดแล้วนะครับเว็บไซต์คนละครึ่ง
ครับ
ประชาชนทั่วไปก็จะ 6 โมงเช้าของวันที่
6 โมงเช้าวันที่16นะครับ
16 ตุลานี้นะครับ
3,000 บาทจ่ายคนละครึ่ง
จ่ายคนละครึ่งนะครับก็เข้าไปลงทะเบียน
วันละไม่เกิน
วันไม่เกิน150
150 บาทนะครับ
ใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนธันวา
ครับ
นะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็มีมาตรการที่บัตรสวัสดิการเพิ่มคนละ500 3 เดือนก็
ครับ
1,500 ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เริ่มวันที่
อันนี้เริ่มตุลาก็จะเริ่มจ่ายตุลาตามงวดอันเนี้
ตุลาเหมือนกัน ครับ
ยจะไม่มีปัญหาอันนี้ผ่านครม.ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตที่ว่าจะมีปัญหาคือมาตรการคนละครึ่งกับมาตรการช้อปดีมีคืนเนี่ย
ครับ
มันคาบเกี่ยวกัน นะครับ ประเด็นก็คือว่า
อาจจะทำให้คนสับสนได้ถูกไหมหรือยังไง
ถูกต้องครับทำให้คนสับสนได้เพราะว่ามาตรการมันไม่ได้ออกมาแพ็คเดียวกัน
ครับ
อย่างเนี้ยตอนเนี้ยถ้าเพราะว่าถ้าเราเข้ามาตรการ เราต้องเลือกมาตรการใดมาตรการหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ซ้ำกันไม่ได้เหรอทั้งสองอย่างได้ไหม
เราใช้ทั้งสอง ไม่ได้ครับ ใช้สองอย่างไม่ได้นะครับคุณวิษณุ
อ๋อเนี่ยครับคือเกิดความสับสนแน่นอนเพราะว่าอย่างที่คุณเกียรติศักดิ์บอกคือแพ็กเกจเนี่ยเวลาออกมาเนี่ยมันออกมาคนละตอนฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ มันออกมาคนละตอน
บางคนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างอะไรต่างๆนี่กลายเป็นว่าเวลานี้ถ้าเราไปใช้3,000
ใช่ครับ ใช่ครับ
บาทถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าใครเกิดไปลงทะเบียนในวันที่16นี้ใช่ไหมครับเพราะว่าอันเรื่องนี้ยังเข้าครม.สัปดาห์หน้านะครับไอ้ช้อปดีมีคืนสัปดาห์หน้าก็คือประมาณกลางเดือนถูกไหมครับในขณะที่การลงทะเบียนก็จะเริ่มต้นขึ้นละของ
ครับ ครับ ครับ
3,000 บาท 3,000 บาท
ครับ
3,000 บาทก็จะเริ่มขึ้นถ้าเกิดใครที่เสียภาษีเยอะๆแล้วไปลงคืนแล้วได้สิทธิ์แล้วไปใช้ก็จะหมดสิทธิ์ในชิมช้อปใช้ไอ้หมดสิทธิ์ในช้อปดีมีคืนทันทีเลย ถูกต้องไหมครับ
อื
เนี่ยครับมันทำให้เกิดความสับสนมากว่าทำไมมาตรการไม่ออกมาแพ็คเดียวกันแล้วก็ออกมาเหมือนกัน
มครับ ให้สอดคล้องต้องกัน
ให้สอดคล้องต้องกันตอนนี้มาตรการก็เลยว่าผมก็เลยมองว่ามาตรการเนี่ยมันไป ซ้อนกันแล้วก็มีการแย่งกัน
ครับ
แทนที่มาตรการจะส่งเสริมกันมันมาตรการแต่ไปแย่งกัน นะครับผม
อืม ครับ
ครับผมเพราะว่าจริงๆมาตรการ 3,000 บาทโคเพ 3,000 บาทถือเป็นมาตรการที่ดีช่วยรายใหญ่ ช่วยรายเล็กๆใช่ไหมครับช่วยร้านค้ารายเล็กๆก็เป็นเรื่องดีทำไม
ครับ
รัฐบาลไม่ให้ตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องมีมาตรการ ช็อปดีมีคืนแล้วก็คือให้ตรงนี้ไปเลยก็คือบัตรสวัสดิการ24ล้านคนได้คนละ500 1,500ถูกไหมครับ
ครับ
ที่เหลือก็น่าจะได้3,000 บาทหมดเลยถูกไหมครับเพื่อที่จะไปช่วยร้านค้าเล็กๆแต่รัฐบาลกลับไม่กลับไปกักไว้แค่10ล้านคน
ครับ
แล้วก็ออกมาตรการช้อปดีมีคืน
อืม ครับ
นะครับผมซึ่งช้อปดีมีคืนเนี่ยคุณวิษณุต้อง ติดตามดูต่อไปนะครับผลสุดท้ายจะถูกว่าเอื้อเป็นการเอื้อนายทุน
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะว่าแทนที่ทุกคนน่ะอย่างคุณวิษณุถ้าคุณวิษณุเสียภาษีอยู่ที่อัตรา 10% ตอนนี้นะครับ
ครับ
คุณวิษณุไปช็อปดีมีคืน 30,000 บาทคุณวิษณุจะได้ภาษีคืน 3,000 บาท
อืม
กับ
ครับ
คุณวิษณุ มาใช้ 3,000 บาทคุณวิษณุก็ต้องชั่งใจแล้วว่าคุณวิษณุจะใช้อะไร
ครับ
ถูกต้องไหมครับดังนั้นคนที่เสียภาษีเกิน
ครับ
10% ขึ้นไปเนี่ย เขาจะไม่สนใจ 3,000 บาทแล้ว
อืม
ครับผม
ครับเขาก็มา30,000
ก็
บาทนี่แหละลดหย่อนซะ
30,000 บาทดีกว่าถูกไหมครับแล้ว
อืม
30,000 บาทซื้อของที่ไหนซื้อของในห้าง
ครับ อืม อืมครับ
ใช่ไหมครับ ครับผมก็ต้องรอติดตามดูต่อไปครับผมอาจจะ คาดการณ์ผิดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าไอ้มาตรการ3,000 บาทเนี่ยมันจะลงไม่ครบ10ล้านคนถึงลงครบ10ล้านคนก็อาจจะใช้จำนวนไม่เต็มกลายว่ามาตรการเนี่ยออกผลได้ไม่เต็มที่นะครับผม
ครับ อืม ครับ
ครับผม ในขณะเดียวกันนะครับวันนี้สบสนะครับยังได้อนุมัติโครงการ เราเที่ยวด้วยกันคุณวิษณุจำได้ใช่ไหมครับ5 ล้านคืน
ครับ ครับ
ครับขยายต่อไปจนถึงสิ้นเดือนมกราเลยครับจากหมดสิ้นเดือนนี้นะครับขยายต่ออีก4เดือนเลย
อื
ขยายต่ออีก 3เดือน
ม ครับ
ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราเลยครับผม
ครับ
เพราะว่าจาก5ล้านสิทธิ์เนี่ยมีคนมาใช้แค่ประมาณ1ล้านกว่าสิทธิ์ นะครับผม
อ่า ครับ
ครับผมก็
มีผู้ใช้แค่นิดเดียวเองนี่ล้านจาก5.2
อันเนี้ย
ล้านถูกไหมครับมาใช้สิทธิ์แค่1.4
ใช่ครับใช่ครับ
ล้าน
ใช่ครับถูกต้องครับ1.4 ล้านยังเหลืออีกประมาณ3ล้านกว่าเกือบ4 3ล้านกว่าใช่ไหม3.6 ล้าน
ครับ
นะครับผมก็คุณสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่าก็พยายามถามว่าไม่กลัวล้มเหลวเหมือนโครงการนี้คุณสุพัฒนพงศ์บอกว่าเราเที่ยวด้วยกันนี่ถือว่าไม่ล้มเหลวนะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
<laughs> ผมก็งงๆกันว่าตกลงมันล้มเหลวหรือว่ามัน ครับผมครับ
อืม
เนี่ยครับผมว่ามาตรการตอนนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับตอนนี้จะใช้มาตรการอะไรนี้ต้องตั้งสติหน่อยนะครับผมว่าจะเลือกเพราะว่ามาตรการแต่ละมาตรการใช้ซ้ำซ้อนกันไม่ได้โดยเฉพาะมาตรการ ช้อปดีมีคืนกับมาตรการ 3,000 บาทอันนี้ต้องเน้นย้ำไว้เลยครับผม
ครับ ครับ
ส่วนไอ้เราเที่ยวด้วยกันก็ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนมกรานะครับผม และวันนี้สบส.ก็ยังมีการเคาะเรื่อง ยังมีการหารือว่าใช้เวลาประชุมนานมากนะครับเกือบประมาณ3ชั่วโมง
ครับ
ก็ได้ข้อสรุปมาตรการ ช้อปดีมีคืนออกมาอย่างเดียวอีก2มาตรการที่ยังไม่ได้เรื่องใหญ่ที่ยังไม่สามารถเคาะออกมาได้ก็คือเรื่องของ การเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย
อ๋อครับเดิมที่กำหนดไว้วันที่8ถูกไหมครับที่มีการกำหนดว่าจะลงภูเก็ตก่อนเลย150คน
ใช่
ก็
ใช่ครับ
ต้องเบรกแล้วฮะ
เบรกแล้วครับก็ต้องเลื่อนไปนะครับนายกก็บอกแล้วว่าต้องเลื่อนออกไปก่อน
ครับ ครับ
เลื่อนออกไปหลังเทศกาลกินเจของภูเก็ตใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือหลังวันที่25ของเดือนนี้ครับจะต้องมาหารือกันอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วตอนนี้ก็มีความสับสนเรื่องของSpecial Tourist Visa เนี่ยครับก็คือวีซ่าพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยครับว่ามันมี 2กลุ่มละคือกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไป
ครับ
ที่จะให้มาเที่ยวกักตัวว่า15วันแล้วก็15วันตอนแรกบอกว่าให้กักตัวได้14วันเหมือนคนไทยเนี่ยแล้วก็
อืม
อยากจะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็เดินทางไปเที่ยวเองเลยได้เลยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า ชักจะลังเลครับผม
ครับ
เกิดความลังเลว่าจะให้หรือไม่ให้ก็ต้อง
ครับ
ไปหารือใหม่อีกทีว่า ตกลงจะให้ไม่ให้อันนี้หนึ่งนะครับอันที่สองที่มีการพูดกันมากก็คือกลุ่มนักธุรกิจพิเศษ
ครับ
ที่บอกว่าจะต้องมาลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยฮะ
อืม ครับอันนี้ก็ยังต้องปรับดูท่าทางก็ต้องปรับลงมาอีก
ก็มีข่าวมาบอกว่ากลุ่มนี้จะไม่ให้กักตัวเลย
ครับ
ก็ยังสรุปไม่ได้ครับวันนี้ในสบส.ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าตกลงจะให้กักตัวหรือจะมาให้กักตัวไหม จะไม่ให้กักตัวไหมหรือว่าจะต้องกักตัวบ้างแต่น้อยกว่า14วันก็ยังสรุปไม่ได้
ครับ ก็บ้างก็ว่า10วันนะเล็งกันอยู่ว่าจะเอายังไง
ครับผม
คือตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะคุณเกียรติศักดิ์ก็คือว่าในเรื่องของจำนวนวันเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับ
คือกักตัวเนี่ย14วันเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ 100% เลยนะ
ใช่ครับเป็นมาตรฐาน
ถ้า 12 วันหรือ10วันหรือ7วันเนี่ยป้องกันได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมาคำนวณดูกันนะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยผมว่าน่ากลัวเพราะว่าวันเนี้ยเรา
ใช่ครับ
ผู้คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศตอนนี้เขาติดตลอดเวลาฉะนั้นเราจะคุ้มหรือไม่เราจะป้องกันได้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญผมว่าหลายหน่วยงานวันนี้ในกระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องประเมินอย่างหนักเหมือนกันนะในกรณีที่
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม
จะลดนะ คือลำพังแค่เดินทางมาเนี่ยนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับ
ผมว่าคนไทยก็ยังผวาแล้ว แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไม่ลดถ้าลดกักตัวลงมาเหลือ10 วันอย่างเงี้ยแหมมันน่าจะน่ากลัวกว่าเดิมนะ
ครับผม น่ากลัวกว่าเดิมใช่ครับแล้วก็กลุ่มนักธุรกิจเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยคือกลุ่มนักธุรกิจเนี่ยขอไม่กักตัวเลย
อย่างเงี้ย ครับ
กลุ่มนักธุรกิจเนี่ยขอไม่กักตัวเลยนะครับ ขอไม่กักตัวเลยขอไปเลยอยู่ให้ตามตัวได้อะไรเงี้ยก็ยิ่งน่ากลัวใหญ่ว่า
ครับ
ให้มีคนเฝ้าก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าคนเฝ้าเกิดติดล่ะ ใช่ถูกไหมฮะ
ครับ
<laughs> ก็เลยในสปสก็เลย
แม้ผมว่าตอนนี้นะอย่าพูดนักธุรกิจเลยแม้แต่
เคาะออกมาไม่ได้ ครับ
ประธานาธิบดีคนดังหลายประเทศติดกันเป็นว่าเล่นฉะนั้นผมว่าไม่ได้หมายความว่านักธุรกิจแล้วจะไม่ติดนะ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
คือมันต้องดูว่าเอาละคุณเคาะมาเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเอานักธุรกิจร้อยล้านพันล้านจะไม่เป็นนะเพราะระดับประธานาธิบดีทรัมป์นะภรรยา
ใช่ครับ ภรรยา
อดีตนายกรัฐมนตรีหลายประเทศติดเยอะแยะไปหมดนะฮะเวลานี้
ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาก็ติดเพิ่มอีกใช่ไหมครับโอ้โหนั่นอันนั่นอยู่ในทำเนียบขาวซึ่งว่าโอ้โหเป็นที่สุดของความปลอดภัยแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เออฮะก็อันเนี้ยครับก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ข้อสรุปก็อย่างที่คุณรู้ว่าการท่องเที่ยวที่บอกว่าวันที่8จะมีมาก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ก็ต้องดีเลย์ไป
ก็จะเลื่อนไปก่อนนะครับต้องหลังวันที่25ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าวันที่ชัดเจนเพราะว่าช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยคือ16ถึง25ตุลาคม
ครับผม ถูกต้องครับ
นะ แล้วตรงนั้นเนี่ยจะมีคนไทยไปเยอะไง
ครับผม
แต่ถ้านักท่องเที่ยวไปด้วยเนี่ยมันจะติดกันมันก็จะแหมมันก็น่าห่วงใยนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่เหมือนคุณวิ มัน มันเหมือนคุณที่คุณวิษณุเคยตั้งข้อสังเกตไว้ตลอดเวลาว่าพอถ้าเปิดให้คนต่างชาติมาเดี๋ยวคนไทยหนี แล้วเทศกาลกินเจเป็นเทศกาลของคนไทยของคนจีนใช่ไหมครับก็และของนักท่องเที่ยวด้วยก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าไปเปิดวันที่8นี่โอ้โหแล้วกินเจด้วยนี่โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวพังทั้งสองงานเลยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาน้อยคนกินเจก็หนี
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็เลยเป็นโอ้โหผมว่าตอนนี้รัฐบาลอยู่ในภาวะลำบากมากนะครับมาตรการออกมาแต่อย่างที่อลเวงมาก
คือตอนนี้มันค่อนข้างจะ
อย่างที่เรา
บีบรัฐบาลพอสมควรนะคุณเกียรติศักดิ์ก็คือว่า
ครับผม
ตอนนี้ ภาคธุรกิจนะ
ใช่ครับ
ต้องการบีบให้เปิดให้ต่างชาติเข้ามา ในขณะที่โควิดเนี่ยก็ล้อมรอบมาเรื่อยๆในการระบาดรอบสองนะ
ถูกต้องครับ ครับ
เยอะขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าของเราก็ถูกบีบให้ลดเงื่อนไขเลื่อนลงมาลงมาอย่างที่บอกกักตัว14วัน10วันได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ต้องอยู่นานแล้วได้ไหมอะไรต่างๆคือพยายามบีบรัฐบาลตลอดเวลาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับ อ่าไม่ อ่า ใช่ ใช่
เราเนี่ยก็คนที่เดินทางกลับมาเนี่ยติดโควิดตลอดเหมือนกันนะที่มาแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ อย่างวันนี้ก็เป็น10คนนะครับ
ครับ
โอ้วันนี้ก็เยอะนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามนี้ก็ มันก็ถามว่าโควิดรอบ2เนี่ยถ้าติดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลมากน้อยขนาดไหนคุณเกียรติศักดิ์ถ้าดูตามนี้นะครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
แน่นอนว่าการระบาดรอบแรกเนี่ยระลอกแรกเนี่ยถ้าเขามีการจำลองหรือฉากทัศน์กันเนี่ยนะกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามันระบาดสูงในรวดเร็วมากนะ
ครับ
ติดเชื้อราว16ล้านคนนะ
ใช่ครับ
ชะลอได้มีผู้ป่วย 9.9 ล้านคนและควบคุมได้มีผู้ป่วย 300,000 คนนะแต่ว่าผู้ติดเชื้อโควิดของไทยเนี่ยมีเพียง
ครับ
3,600 คน 600 กว่าคนนะถือว่าทำได้ดีกว่าการคาดการไว้นี่
ครับผม อ่าฮะ
หมายถึงว่ากระทรวงสาธารณสุขวันนี้นะ โดยเฉพาะนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนแถลงนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็ต้องมีการประเมินไงฮะว่าถ้าเราเปิดประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะ แตกต่างจากการระบาดครั้งแรกยังไงนะคือต้องพยายามไม่ให้มีการระบาดในวงกว้าง
ครับผม
นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็
แล้วก็วัน ครับแล้วก็วันนี้สบสมีอีกเรื่องใหญ่หนึ่งที่หารือแล้วก็ยังไม่ได้ข้อยุติคือเรื่องของการพักชำระหนี้แล้วก็การ ให้ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนซอฟท์โลนว่าง่ายๆนะครับ
วันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายค้านพอสมควรนะว่าให้ช่วย SME ช้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้บริษัทเล็กๆอะไรต่างอยู่ไม่ได้คนตกงานจะเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับวันนี้ก็หารือกันในสบสก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เป็นระเบิดเวลาอีกลูกหนึ่งทั้งการพักชำระหนี้ของให้ผู้ประกอบการจะสิ้นสุดภายในเดือนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนจะต่อให้ไหมเพราะว่าถ้าไม่ต่อเนี่ยผู้ประกอบการล้มแน่นอนนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักละ
สรุป ปัญหาหลักครับวันนี้พูดง่ายๆว่าสบสนี่ประชุม3เรื่องใหญ่เลยนะครับก็คือมาตรการกระตุ้นที่เราว่าไปตอนแรกว่าจะ
ครับ
work ไม่ work ก็ตามดูกันไปนะครับมีความซ้ำซ้อนมีความอลเวงอยู่มาตรการที่2ก็อย่างที่เราคุยกันก็คือเรื่อง tourist
ครับ
นะครับการเปิดนักท่องเที่ยวต่างชาติยัง เป็นจุดเสี่ยงที่เหมือนคุณวิษณุว่าและเรื่องที่3ก็คือเรื่องของผู้ประกอบการ SME การเข้า หมดอายุชำระหนี้หยุดพักชำระหนี้แล้วก็การยังเข้าไม่ถึงแหล่ง ทุนดอกเบี้ยต่ำครับผม
ครับ
โอ้โหระเบิดแต่ละลูกนี่
อันนี้
<laughs> ผมเห็นแล้ว อาการรัฐบาลนี่ผมว่าโอ้โหตายประคองไม่ดีนี่ลำบากนะครับ
คือผมดูนะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ครับผม
แม้จะมีนะ
ครับ
พยายามให้คนเร่งใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่ว่า
ครับไม่ใช้
มันคนก็ไม่มีกำลังซื้ออ่ะมันก็ยังยากอยู่แม้จะคนละครึ่งแล้วนะผมว่านะก็ยัง
ครับผม ครับผม ครับ
คนก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปใช้เยอะ นะ
ถูกต้องครับเพราะว่าทุกคนเห็นว่าอันนี้เศรษฐกิจเที่ยวนี้มันรุนแรงมากทุกคนเห็นว่ามันยาว
ครับ
แล้วก็อนาคตมันดูแล้วมันไม่ได้ดีฮะทุกคนก็ไม่กล้าใช้ครับมันต้องสำรองเงินไว้ใช้กัน ในปีถึง2ปีข้างหน้านะครับไม่ใช่สำรองกันไว้ใช้แค่เดือนหรือ2เดือนครับผม
ครับนี่
ผมก็
เป็นมาตรการให้เห็นชัดๆว่า รัฐบาลตอนนี้อย่างที่บอกนะครับใช้สบสในการที่จะ
ครับ
มาพลิกฟื้นนะในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากโควิดนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ก็
ครับผม
อย่างที่คุณเกียรติศักดิ์ได้พูดไปก็มีมาตรการออกมา
ครับ
พอสมควรนะแต่ว่าเป็นมาตรการที่ยังดูก็คือทับกันไปทับกันมาคือหลายคนก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้มาตรการนี้แล้วจะเสียสิทธิ์
ครับ ใช่ครับ ดีกว่ามาตรการ
อีกมาตรการหนึ่งอะไรต่างๆ
ถูกต้อง
ก
ถูกต้องครับคุณวิษณุ
็ ถือว่าในการทำงานของสบสเองก็เนี่ยยังขาดการประชาสัมพันธ์อันนี้พอสมควรเนี่ยจะต้องแถลงเป็นแพ็กเกจให้ดีดูมีศักยภาพที่แบบรัฐบาลพร้อมและมุ่งมั่นจะผลักหน้าเดินหน้าในการแก้วิกฤตแต่ตอนนี้มั่วไปหมด
ใช่ครับ มั่วมาหมดใช่ครับว่าตอนอันนี้เห็นด้วยคุณวิษณุแล้วครับตอนถามคุณสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่าเอ๊ะพยายามชี้ฉายภาพให้เราเห็นหน่อยได้ไหมว่าเราควรจะเลือกอันไหนผู้ประกอบประชาชนควรจะเลือกอันไหนเพื่อที่อย่างคุณวิษณุว่าจะได้สิทธิ์มากที่สุดไม่เสียสิทธิ์อ่ะ
ครับ
ครับผมคุณสุพัฒนพงศ์ว่าเขารู้นะทุกคนเขารู้นะว่าเขาอะไรเขาเก่งผมก็โอ้โห
<laughs> ก็คิดไปอย่างเงี้ยคิดให้คนก็มั่วไปก่อนนะ
ผมก็บอกอ้าว ใช่ครับผม ครับ ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นภาพทางด้านเศรษฐกิจนะครับนี่ยังไม่พูดถึงการเมืองซึ่งแน่นอนว่าการเมืองเนี่ยวันที่14ตุลาคมนะก็ม็อบก็จะ
ครับ ครับผม ใช่ มาเขย่า
เขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนจะ
ครับผม
เขย่าได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้เราก็ค่อยมาประเมินกันนะครับว่า
ครับผม
จะ มีผลอะไรยังไงในวันนี้เราพูดถึงประเด็นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องสบคนะครับแน่นอนว่าเป็นมาตรการที่ทุกคนก็เฝ้าติดตามอยู่ว่าจะมีมาตรการลดหนี้เพื่ออะไรต่างๆมาตรการช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหาความเดือดร้อนเยียวยาอะไรได้แค่ไหนอะไรต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ก็
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นภาพพอสมควรนะครับวันนี้ก็เวลาหมดนะครับสำหรับ
ครับ
Big Talk Big Story นะครับก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสลากออมทรัพย์ธสชุดเกตดาวนะครับ ได้ออมได้ดอกได้ลุ้นนะครับนี่คุณเกียรติศักดิ์
ครับผม
มีมาตรการโครงการดีๆของธนาคารธอส.ได้ออมได้ดอกได้ลุ้นแถมได้บุญแบบไม่รู้จบนี่กับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกตดาวหน่วยละ
ครับผม
5,000 บาทเงินต้นครบดอกเบี้ยดีมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนรวม 24 งวดโดยรางวัลที่
อ่ะ
1 มีมูลค่าถึง1 ล้านบาทนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับอันนี้น่าสนใจมากอันนี้น่าสนใจมากให้คุณวิษณุพูดต่อ
และยังมีรางวัลเลขท้าย2ตัว เลขท้าย 3ตัว
ครับผม ครับ
และรางวัลเลขสลับท้ายเลขท้ายอีกนะฮะโอ้โหเมื่อฝากครบจำนวน2ปีจะได้รับผลตอบแทน
ครับ
0.4% ต่อปี
ครับผม
เปิดจำหน่ายวันที่ 20 ตุลาคม
ครับ
2563 เป็นต้นไป 20 นี้นะครับ
ครับ
สำหรับลูกค้า
เลข ครับผม คุณวิษณุว่าอะไรครับ
ใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อสลาก จะต้องทำการเปิดบัญชีกับ ผูกกับบัญชีออมทรัพย์เพื่อลงทะเบียนที่ mobile นะครับแอปพลิเคชัน GHB All นะครับที่สาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศก่อนส่วนลูกค้าที่เคยซื้อสลากกับธนาคารแล้วสามารถซื้อสลากผ่าน
ครับผม
mobile application GHB All ได้เลยและที่สำคัญจากการขายสลากธส.จะนำไปปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อสร้างโอกาสทำให้คนไทยมีบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์โทร
ครับผม
02 645 9000 และเว็บไซต์ www.ghbank.co.th นี่โครงการดีๆ
ครับครับโครงการอันเนี้ยชุด
จาก ธอส. นะครับ
ใช่ชุดนี้ถือว่าดีมากนะครับเจ็ดดาวเนี่ยครับ หน่วยราคาไม่แพง5,000ที่สำคัญคือมีเลขสลับก็คือเลขโต๊ดในภาษาบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับผมมีเลขโต๊ดให้ลุ้นครับผม
ครับนี่เป็นโครงการดีๆจากธอส.นะครับสำหรับวันนี้
ครับผม
ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ต้องลาไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story